มาฮอดแล้วพี่น้อง มาฮอดอันสนามบินแล้วนี่ สนามบินหนองบัวลาย <laughs> เจ้า มา
สนามบิน
ฮอดสนามบิน
หนองจังโค
หนองอีโกย
โกย
<laughs>
สนามบินหนองโกย
มิตรสิมาลงเครื่องบินนี่ล่ะพี่น้อง นี่ล่ะ <laughs> จอดจะเงืองอยู่นี่ล่ะ สถานีอีโกย บ้านดอนโกย นี่เครื่องบิน มาฮอดแล้ว มีกาแฟพร้อมเด้พี่น้องเด้อ มีกาแฟพร้อม เส้นทางนี้ก็สิไปทางเมืองพล เส้นทางนี้สิไปทางเมืองพลเด้พี่น้องจ๋า พ่อใหญ่ก็มาเที่ยวนำพู้น พ่อใหญ่ยืนอันสูบยาอยู่พู้น บรรยากาศรอบๆ สนามบิน มีฮอดม้าบัดนี้พี่น้อง เอา นั่น เห็นม้าบ่ ม้ามีสามโตพุ้นตัวนี้ พุ้นน่ะ พุ้นสองโตอยู่พุ้น โอ้ย มาฮอดแล้วเด้อพี่น้อง มาฮับหลานสาว สิมาลงเคียงนี่ล่ะ อันสนามบินดอนโกย บ้านดอนโกย <laughs> ฮอดแต่มาฮอดนี่ จอดรถไว้นี่ ป๊าด สะออนเนาะ ลำใหญ่คัก เคียงบินจั่งใด มาจั่งใด จั่งค่อยมาจอดจึงวึงอยู่นี่ โอ้ ข้อยอยากฮู้ประวัติเด้ เคียงบินลำนี้คือมาลงนี่ สิมีประวัติให้ข้อยอ่านบ่นี่ เฮ้ย เฮาไปหาอ่านประวัติปะ
กาแฟเครื่องบินอะไรน่ะนะ
กาแฟเครื่องบินน่ะ ปะ ไป เราเดินไปชม ล็อกรถไป
เดินไปชมกาแฟเครื่องบิน
เดินไปชมกาแฟเครื่องบินจ้ะ ทุกคน มาถึงแล้วสนามบินบ้านดอนอีโกย <laughs> ฮะ ป๊าด ใหญ่คักใหญ่แน่ ใหญ่ปานนี้จั่งใดบินขึ้นเทิงท้องฟ้าได้ โอ้โห ขี้ฟ้ามื้อนี้ฝนจะตกเด้อ ขี้ฟ้ามื้อนี้แหม พี่น้องเห็นบ่เครื่องบิน มาฮับหลานสาว พาพ่อใหญ่มานำ โอ้ย เคียงใหญ่คักเด้อ พุ้นจอดถ่าข่อยอยู่ แต่ว่าหาคนบ่เห็น จักว่าคนอยู่ไส หาหลานบ่พ้อ สนามบินจั่งใดคือมีแต่ป่าหญ้าแท้บุ ป๊าด พี่น้องมาเบิ่งไกลๆเด้อ เบิ่งแหน่มีแต่เหล็ก เหล็กเครื่องบิน พุ่นน่ะ โอ้โห เออ คือคักคือแน่แท้ป๊าด แต่อันนี้ก็ซ้ำห้องน้ำข่อยแล้วนี่พี่น้อง กาแฟเครื่องบินพะนะ มาเด้อ พี่น้องผู้ใดบ่ทันได้เคยกินกาแฟเครื่องบินมาเด้อมาเด้อ อันนี้เขาเอิ้นอีหยังนี่เอิ้นลูกเครื่องบินตินี่เฮ้อ เนี่ยลูกเครื่องบินจ้ะ ฮะ <laughs> สงสัยลูกเครื่องบิน โอ้ข่อยอยากขึ้นไปทางเทิง มีฮอดแอร์พี่น้องป๊าดเบิ่งล้อเครื่องบิน โอ้ยข่อยบ่เคยเห็นเครื่องบิน พี่น้องจ๋า ข่อยบ่เคยเห็น จะเบิ่งท้องเครื่องบินก็มีแอร์เด้อพุ่นเด้อ พาพี่น้องมาเบิ่ง เอ้า ล้อเครื่องบินแปะแหม <laughs> เว้ยมันสิยุบใส่เฮาบ่นี่ ฮะ ป๊าด คือข่อยสะออนเด้ ล้อเครื่องบินแปะล่ะสิเอาอัน สูบไสล่ะมาสูบบัดเนี่ย เนี่ยล้อเครื่องบินแปะล่ะพี่น้อง <laughs> ป๊าด โอ้โห ใต้ท้องเครื่องมีแต่แอร์นะจ๊ะทุกคน โอ้ยข่อยสะอ่อน ค่อยไปยืนถ่ายรูปเดียวภาพเดียวในเด้อเธอ ยามนั้นเขาไปยืม โอ้โห สวยมากเลยอ่ะ พี่น้องเบิ่งแหน่ กาแฟเครื่องบินพะนะจิไปขึ้นไปกินหม่องจั่งใดแนมเข้าไปมีแต่แอร์แม่เอา โอ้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  โอ้สะออนเด้ ป๊าด บรรยากาศพี่น้องมื้อนี้ได้ออกมาข้างนอก มาเที่ยวสนามบินมารับหลานสาว มารับอยู่บ้านดอนโกย <laughs> เออโอ้ <laughs> มารับหลานสาวอยู่บ้านดอนโกย <laughs> อุ้ยต้นอันนี้งามงาม เนี่ยเขาเรียกอะไรเนี่ยต้นเนี่ยต้นนี้สวยมากเลย
ต้นสน
ต้นสนสนอะไรสนทะเล ฮะ
แม่นสนบ่
พาดพี่น้องจ๋า กาแฟเครื่องบินพะนะ สิไปขึ้นไปกินหม่องจังใดล่ะคือบ่เห็นมีอัน
เครื่องบินนี่บังแดดได้เลย
ใช่ปีกเครื่องบินนี่บังแดดได้เลยยังบะ โอ้โหพิพิธภัณฑ์เครื่องบินมาจอดอยู่ตรงนี้ ให้พี่น้องป้องปายมาถ่ายรูปมาเซลฟี่จ้า เครื่องบินลำบักใหญ่จอดเจินเทินอยู่อันทางบ้านคุณยายสม บ้านดอนอีโก่ย บ่ไกลดอกประมาณ 20กว่าโลนี่แหละ ก็เลยสิมาเซลฟี่ให้พี่น้องได้เบิ่งกัน เนาะ เห็นไหมจ้าทุกคน ป๊าด ฟ้ากะแลเอ็นเอ็น อันนี้คืออหย่างอันนี้ลูกเครื่องบิน เพิ่นก็อนุรักษ์ไว้เบิดเนาะโลดเลิศอีหยังเพิ่นปีกมันผุลงเพิ่นก็เจ้าก็เก็บไว้ โอ้ อันนี้เขาเรียกต้นอะไรจ้ะทุกคน งามงาม ว่าข่อยอยากเอาไปปลูกบ้าน เข้าเจ้าโฮดน้ำสปรินเตอร์ สวยอ่ะ อยากได้พุ่นต้นหนึ่ง โอ้ยขันไปซื้อมันที่ต้นจักบาทว่าเอาใส่ละโมข่อยย่างไปใส่ละ มีรถของเก่าของอันนี้ ให้ทายให้เบิ่งเด้พี่น้องจ๋า ท้องฟ้าก็มีขี้เมฆหน่อยนึงเด้อพุ่น เป็นตาตกบ่หมู่เจ้าว่า สวยไหมจ๊ะ ให้เบิ่งเครื่องบินคักๆใส่ละ ใส่ละลำเครื่องบิน โอ้ ย้อนแสงหรือเปล่า ย้อนแสงบ่พี่น้อง โอ้ย ย้อนแสงเนาะแนมบ่เห็น นี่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 โตเครื่องบินจอดอยู่ ลำบักใหญ่หนึ่ง โอ้โห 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 สวยมาก คลิปนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องป้องปายจ้า คลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้ก่อนเด้อ สิไปถ่ายเอาหัวเครื่องบินพูนสิไปถ่ายเอาทางพุ่น มีมอเตอร์ไซค์ห้างนำ มีดอกไม้ด้วย สวยจังเลย ใส่โอ้ยฮ้อนแดดฮ้อนแดด ใช้ร้านกาแฟ
เขาไม่ให้เงินเครื่องบินนะเขาไม่ให้
ฮะ
ถ่ายรูปเฉย
แล้วกาแฟมันอยู่ไหนอ่ะ
กาแฟอยู่ตรงนู้น
เอาพ่อใหญ่ยางมานำเฮา <laughs> พ่อใหญ่หิวน้ำบ่มาพี่ พูนพ่อใหญ่ยางอยู่พุ่นพ่อใหญ่ก็ได้มาเที่ยวเด้สนามบินพุ่นน่ะพ่อใหญ่มาปีกมันที่คูใส่ <laughs> มาแล้วแล้วอุ้ยสวยจังเลยนี่ต้นนี้ก็สวยต้น เอี้ยงนี่ สวยมากเลยข่อยอยากได้ไปปลูกบ้านข่อยได้นี่ เขาเรียกต้นอะไรจ๊ะ เขาเรียกต้นอะไรทุกคน ผลพ่อใหญ่มาแล้ว ใหญ่มาเข้าโฮมเร็ว เขามีห้องน้ำด้วยเข้าไหม ตา นี่ห้องน้ำ ย่างเข้าไป ย่างเข้าไปห้องน้ำอยากเข้าบ่ ย่างไปเร็วๆ <laughs> โอ้โห พี่น้องจ๋า ข่อยบ่อยากพากเลยนี่ เกิดมาจนเฒ่าปานนี้ฮอดแต่เพิ่งได้เคยมา ขนาดก็อยู่บ่ไกลเด้ ก็อยู่บ่ไกลจากบ้านคุณยายสมเด้ แต่ว่าฮอดแต่ได้มา โอ้ย เมฆเอ้ยอย่าตกเด้อฟ้าเอ้ย ฟ้าเอ้ยอย่าตกเด้อฟ้า มาเบิ่งเครื่องบินลำใหญ่ จะถ่ายให้ดูไปเรื่อยๆนะจ๊ะทุกคน เขาอนุรักษ์เอาไว้ให้คนมาถ่ายรูป เพราะว่าบ่สามารถที่จะเคลื่อนย้ายไปไสได้ เขามาลงอยู่ตรงนี้ก็คือต้องอยู่ตรงนี้ โอ้ยเพื่อนคือมีหม่องนั่งใช่ปะ มาขี่โอโลนซาเด้อพี่น้อง มาขี่โอโลนซาเด้อ เธอไปถ่ายรูปให้ฉันแหน่เด้อ ฉันสินั่งอันนี้ โอ้โห ส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้อง พบกันคลิปหน้านะจ๊ะ ฝากชมคลิปแหน่เด้อพี่น้องจ้า เอามื้อนี้ก็เครื่องบินมาฝาก วันนี้พามาเที่ยวสนามบินบ้านดอนอีโก่ยนะจ๊ะ <laughs> บ้านดอนอีโก่ย แค่นี้ก่อนเด้อ บ๊ายบาย สวัสดีจ้า สวัสดีค่ะ เด็ก130ผู้ใหญ่160กำละ นั่งขี่ม้าถ่ายรูป
ขี่ม้าเป็นรอบเครื่องบินเหลือสองรอบ นั่งขี่ม้าถ่ายรูป50 บาทนั่งไม่เอา
ข่อยบ่กล้าขี่ดอก
ย่าในเกียร์กันละ20 3 คน50ไม่เอาค่ะกลัว กล้าขี่
ข่อยย้านม้าดีดกะโหลก ย้านม้าดีด พ่อใหญ่นั่งเล่นอยู่หั่นพ่อใหญ่ ฮะ สวยไหมจ้าทุกคน แค่นี้ก่อนเด้อ ฝากชมคลิปด้วยนะจ๊ะ พี่น้องป้องไป แค่นี้ก่อนนะจ๊ะ บ๊ายบายจ้า สวัสดีจ้า